สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอน
ตอน
ปริศนาเงินหาย
ปริศนาเงินหาย
เร็ว
อากาศดีจังเลยนะ
อยู่ๆก็
เรียบร้อย
เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอ้าวทำไมล่ะ
คือว่า
อะไรเหรอ
ฉันเดี๋ยวฉันมานะ โอเคครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์
ฝากไปให้หลวงพี่ทีนะตาฉับ
คือ
ตาฉับ
อาทำ จ้าเดี๋ยวฉันเอาไปให้หลวงพี่เองไม่ต้องเป็นห่วงนะ
หอ เงินหาย
เงินหาย ฉันขอโทษจริงๆแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนจะรีบหามาคืนทุกบาททุกสตางค์เลยนะ
แหม เมื่อไหร่จะได้คืนละตาฉ่ำอีกอย่างมันเป็นเงินทำบุญจากทุกคนของฉันคนเดียวซะเมื่อไหร่แล้ว
ว่าแล้วต้องมีปัญหาเนี่ยฮะ แย่จริงๆเลย
หรือว่าตาฉ่ำเป็นคนเอาไปเอง
อ่าฮะ
แน่ๆเลยฉันจำได้นะว่าเมื่อก่อนตาฉ่ำเคยขโมยเงินหลวงตาไปซื้อเหล้ากิน
คือ แวบ ไม่มีใครเห็น จุดประสงค์ขอยืมก่อนนะ โยมฉ่ำทำอะไรเนี่ย ตอนนั้นมันลงผิดไปจริงๆแต่ฉันก็ไม่ได้ทำอีกแล้วนะ
ใครจะไปเชื่อถ้างั้นก็เอาเงินมาเดี๋ยวนี้เลยสิเพื่อยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์
คือว่า อัวว่าแล้วไงอธิบายไม่ได้หรือนั่นแหละน่าสงสัยที่สุดเลยอาฉ่ำ
คนบ้านลุงฉ่ำ
คนต้อง
ใช่ต้องค้น
คนบ้านลุงฉ่ำต้องค้น
คนบ้านลุงฉ่ำคนบ้าน
คนบ้านลุง
นี่มันอะไรกันเหรอโยม
ลุงฉ่ำ ต้องค้น
ต้องค้นต้องค้นคนบ้านลุงฉ่ำต้องค้น
คนบ้านคนบ้าน
มีการแจ้งความว่าเงินหายเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของลุงฉ่ำผมซุปเปอร์ก๊อปผู้พดุงความยุติธรรมต้องนำชาวบ้านมาค้นบ้านลุงฉ่ำครับหลวงพี่
คนบ้านลุงฉ่ำคนบ้านลุงฉ่ำคน ไม่เป็นไรหรอกครับหลวงพี่เดี๋ยวผมตามไปดูเองครับ
คนบ้านลุงฉ่ำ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 ไปไม่ได้นะขอรับทำไมอ่ะ
ไปนะมะอึก
ไม่ได้นะขอรับ
เฮ้ยจะกัดสิ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ซุปเปอร์คอปโอและพวกชาวบ้านมาในวันนี้เพื่อตรวจค้นห้องลุงฉ่ำพวกเราลุย
ใช่เอาเลยเอาเลยค้นเลยค้นเลย
เฮ้ย
เรื่องราวมันเป็นยังไงกันเหรอโยมลุงฉ่ำเล่าความจริงมาเถอะครับ
เน้นเชื่อกระผมนะครับผมไม่ได้ขโมยจริงๆนะครับกระผมจะรีบนำเงินมาคืนให้เร็วที่สุดเลยนะพวกเราไม่พบเงินที่คนร้ายขโมยมาเลยครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะนะลุงฉ่ำ
ยังไงก็ดูแปลกๆอยู่ดีเห็นที่จะต้องสืบกันแล้วล่ะครับเรื่องนี้
อย่าเลยขอรับกระผมว่าอย่าไปเลยแล้วกลับกันดีกว่าขอรับ
มาด้วยกันเลยจะหนีไปไหนเล่า
สงสัยลุงฉ่ำจะหลับแล้วอ่ะ ดูสิ
ฉันว่า
มีอะไรแปลกๆนะลุงฉ่ำนี่มีพิรุธน่าสงสัยอะเนาะ
ตามไปดูสิ
ตามไปดู
โอ้โหลุงฉ่ำแย่แล้วขอรับ
ไปหลังวัดแล้ว
ใช่เลย
ตรงนี้แหละโชะ
พร้อมสับ
จึ๊บ โชะเข้าไปจึ๊บ
แบบนี้ชัวร์เลยเอาเงินมาฝังไว้ที่นี่แน่
ๆแล้วเข้าไปจับกันเลยดีไหมแม่
ดีดีดี
อะไรเลยดีเลยดี
อย่าเพิ่งเลยโยม
ทำไมล่ะครับเณร
รอดูสักพักก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนสิ่งที่เราเห็นอาจไม่เป็นสิ่งที่เราคิดก็ได้
อ๋อนะ
ใครนะ
แถวนี้มีลิงที่ไหนกันเล่ามันต้องช้างเปรน
แล้วแถวนี้มันมีช้างที่ไหนอะ
เสียงอะไรนะ
โอ้แย่แล้วแว่นตาอาตมาตกหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วเณรปันมองเห็นชัดไหม
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะหาให้
แจ๊
ขอโทษครับ
พวกแกเป็นใครมาทำอะไรลับๆล่อๆแถวนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รู้ไม่เห็นเดียว
ไปยังไงดี
เฮ้ยเกือบไปแล้วนะขอรับ
เฮ้ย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 
แจ็คอะกับทำเสียเรื่องนั่งงานเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกแค่อุบัติเหตุนะ จะว่าไปมะอึกหายไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ
วิ่งขับแรกเลย
เห็นแล้ว
เมื่อคืนน่ะลุงฉ่ำต้องมาขุดเอาเงินไปแน่ๆเลย
ถมดินกลบที่จะทำลายหลักฐานเหรอ
เรายังไม่รู้เลยว่าลุงฉ่ำเอาเงินไปแน่หรือเปล่าอย่าด่วนตัดสินว่าเขาเป็นหัวขโมยสิโยม
จะเป็นใครล่ะอีกเล่าก็เห็นกับตาทุกคนแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เห็นกับตาว่าลุงฉ่ำขุดดินไม่ได้เห็นกับตาว่าลุงฉ่ำขโมยเงินสักหน่อย
ถ้างั้นต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา
เดี๋ยวหน่อยลุงเดี๋ยวลองไปขุดตรงนั้นนะขอรับ
ได้เลยนี่
โยมลุงฉ่ำ
อะไร อ๋อนมัสการครับเณรธีเณรปัน
โยมลุงฉ่ำขุดหาอะไรเหรอครับ
จะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อพอดีลุงว่าอยากจะเอาต้นไม้มาปลูกเพิ่มนะขอรับ
ดีแล้วล่ะโยมลุงฉ่ำวัดเราจะได้ร่มรื่น
หัวเราะค้างซะงั้น
โยมลุงฉ่ำขุดหลุมเยอะแยะไปทำไมกัน
ก็ลุงบอกว่าจะปลูกต้นไม้
แต่ไม่เห็นมีต้นไม้ที่จะเอาลงดินสักต้นเลย
โยมลุงฉ่ำขุดหลุมทำไมอ่ะ
แล้วโยมลุงฉ่ำทำคนเดียว หรือว่ามีคนช่วยนะ
เอ๊ะนั่นใครน่ะเณรธี
เงิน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 
มะอึก
เจอไหมมะอึก
ลุงฉ่ำ
เงินอยู่ไหน ช่วยด้วย
เอามะอึก อะไรกันเนี่ยจับฉันทำไมปล่อยฉันสิ
ได้ขนาดข้าเขาเลยคุณหาเงินกันจริงๆด้วย
เลย
ดิ้นสิ
ไปเลย
ต้องไล่
ไป
ไป ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ลุงฉ่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไรกันหรือโยม
พวกเราตกลงกันแล้วว่าจะมาไล่ลุงฉ่ำออกไปจากหมู่บ้านคลองพุทธนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องแล้วค่ะ
พวกเราจับได้คาหนังคาเขาว่าอาฉ่ำไปขุดหลุมหาเงินขโมยมาที่หลังวัดนะขอรับ
โดยมีมะอึกเป็นผู้ช่วย
เป็นเหล็กเป็นเล็ก
คิดกัน
ฮะ ไม่จริงนะขอรับ
แก้ตัว
ไม่ได้ขโมยเงินนะขอรับแล้วก็ไม่ได้ส่งรู้ร่วมผิดด้วยนะขอรับ
แล้วไปขุดหลุมทำไมอะฮะ
ขุดทำไมจ๊ะ ทำไมบอก
เอาเงินผ้าป่าคืนให้ตอนนี้
เป็นหัวขโมยคนเดียวไม่พอยังสอนให้เด็กเป็นไปด้วย ไม่ดีเลยนะครับ
ในเมื่อกระผมหาเงินมาคืนให้ชาวบ้านไม่ได้ก็คงต้องเป็นแบบนั้น
โยมฉ่
เดี๋ยวก่อน มีใครเห็นกับตาว่าลุงฉ่ำเป็นคนเอาเงินไปไหม
ไม่เห็น
เงินมันหายไปก็จริงแต่ลุงฉ่ำก็บอกแล้วว่าไม่ได้ขโมยเราก็ควรให้เกียรติคำพูดของลุงนะ แม้ลุงฉ่ำจะมีอดีตที่ผิดพลาดแต่พวกโยมก็ไม่ควรจะเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบัน อาตมาคนนึงละที่เชื่อว่าลุงฉ่ำน่ะไม่ได้เป็นขโมย
คือว่า
ลุงฉ่ำไม่ได้ขโมยเงินขอรับกระผมผิดเอง
ทำไมฮะ
กระผมเองขอรับที่ทำเงินหาย ลุงฉ่ำช่วยปกป้องกระผมรับผิดไปคนเดียวไม่ยอมบอกความจริงว่ากระผมเป็นคนทำขอรับ
ลุงฝากเงินนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวลุงไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เงินแล้วขอรับ เงินตั้งเยอะ แต่หายจะทำอย่างไรเนี่ย เอ๊ะทำไงดีทำไงดี ต้องทำตามวิธีสมัยอโยธยาเรา เรียบร้อยแล้วขอรับ
ฟังไว้ตรงไหนเหรอมะอึก
คือตรงไหนเนาะ
ตรงไหน
คือจะจำไม่ได้
อ้าวงานเข้าละงานนี้โธ่เอ๋ยทำยังไงล่ะเนี่ย โธ่
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกอะฮะ
ทำไมไม่บอกล่ะ
โยมฉ่ำและมะอึกก็มีส่วนผิดที่ไม่ยอมเล่าความจริงให้ชาวบ้านฟังตั้งแต่แรก
แต่โยมลุงฉ่ำก็บอกแล้วว่าไม่ได้ขโมยไม่เห็นมีใครจะเชื่อเลย
ทำไมเชื่อได้
ในเมื่อเรารู้แล้วว่า
คนเคยมี
มะอึกเอาเงินไปฝังไว้ที่ลานวัด ก็ไปขุดหากันเถอะนะ
ใช่ใช่
ไปช่วยกันช่วยกัน
เห็นไหม
ไหม
คิดไม่ออกเลยขอรับว่ากระผมฝังไว้ที่ไหน
ใจเย็นๆค่อยๆคิดตั้งสติให้ดีสติมาปัญญามีนะมะอึก
คือคิดก่อน
ยังไม่เจอเลย
วันนั้น สติมาปัญญามีมะอึกฝังเงินแล้วก็ ตรงนี้นะโอ้ยนึกออกแล้วขอรับ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เร็วเข้า
เจอแล้วขอรับ
เจอแล้ว
สติมาปัญญามี
แม่ลี
จริงๆเลยไม่งั้นแย่นะเงินตั้งเยอะ
ใช่ ได้คืนมาสักทีนะจะได้หมดเรื่องกันไป
ไม่มีหัวขโมยในหมู่บ้านเราแล้วสินะ
แหมก็ตาฉ่ำเคยขโมยเงินวัดมาก่อนนี่นาเป็นใครใครก็ต้องคิดอ่ะ
ในอดีตโยมฉ่ำอาจจะเคยขโมยเงินวัดมาก่อนก็จริงแต่โยมฉ่ำก็ได้กลับตัวกลับใจแล้วโยมก็ควรเชื่อใจเขาให้โอกาสเขา
แต่หากว่าเราปิดกั้นโอกาสคนผิดก็จะเป็นคนผิดอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
หาตัวคนผิดไม่ได้ก็ไม่ควรจะหาแพะมารับบาปนะโยม
พวกเราต้องขอโทษลุงฉ่ำด้วยนะครับ ที่ใส่ร้ายลุงฉ่ำขอโทษด้วยนะมะอึก
ขอรับ
ไม่เป็นไรหรอกทุกคนเข้าใจทุกอย่างก็ดีแล้ว
ใช่แล้วแหละ
ชุมชนอบอุ่น
ใช่ ที่เขาว่าสติมาปัญญาเกิดนะเนี่ย
ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ